ไปยังคงอยู่แค่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแค่ที่ปีใหม่แล้วจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเตรียมตัวแผนป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงปีใหม่ 2566 ว่างลดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุดหากเกิดอุบัติเหตุช่วงปีใหม่ทุกอำเภอต้องตรวจสอบและวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทันทีนะครับโดยที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับได้จัดประชุมกรรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนธันวาคม 2565 ขึ้นโดยมีนายอภินันท์เพือกพองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนเข้าร่วมการประชุมซึ่งช่วงนี้เข้าใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงได้เน้นย้ำการประชาสัมพันธ์และเฝ้าระวังเรื่องอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่โดยได้ให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชชี้แจงเกี่ยวกับแผนการดำเนินงานในช่วงเทศกาลปีใหม่แก่ที่ประชุมว่าจะทำไรบ้างครับ
ค่ะโดยนายสายันกิจมโนค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะท่านก็บอกว่าได้รับมอบนโยบายการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติสำหรับการบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลแล้วก็ช่วงวันหยุดยาวซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะนำมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ค่ะทางการรณรงค์ก่อนช่วงเทศกาลแล้วก็ในช่วงเทศกาลในหัวข้อชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะทางในด้านของมาตรการบริหารจัดการมาตรการการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็การสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยทางถนนกันสำหรับปีนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเขาก็มีการตั้งเป้าเอาไว้นะว่าจะลดจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยให้ลดลง5%
อืม
เมื่อเทียบกับ3ปีย้อนหลังค่ะซึ่งมีค่าเฉลี่ยการเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่80 ครั้งผู้บาดเจ็บ82 รายผู้เสียชีวิต8 รายนั่นคือ3ปีย้อนหลังนะแล้วก็ในปีนี้66ค่ะตั้งเป้าเอาไว้ว่าการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอยู่ที่76
อืม
ครั้งผู้บาดเจ็บ77
ครับ
ครั้งแล้วผู้เสียชีวิตต้องน้อยว่า7 รายถ้าเป็นไปได้ก็อย่ามีเลยนะคะ
น้อยวันนี้ก็ดีนะครับ
นั่นแหละค่ะ